อืม สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ วันนี้ได้หมกกบใส่ปีครับนี่ครับ แจ่วพริกป่น บักหูดครับ กินข้าวเที่ยง มาซิมเบิ่ง อันนี้ก็เฮ็ดเองนะครับ โอ้ดูดูฝนตกไหมกบออกเนาะซิมเบิ่งกัน อืม พอดีแล้วพอดีแล้ว เคี่ยวอยู่หน่อย มกรวมคุณมกรวมนิ่มหลอกจะแปล อืมหอมปีกล้วย หอมประจำครับ อืม คำนี้ลูกโดด ใส่เหนียวสุดยอด อ๋อ เนาะกองนึงก็ไกลหรอก มันไม่หมดดอก มันน้องฮี่นี่หนึ่งเขาแต่ละกล้อง อืมนี่แก้ว บกหูดได้ไหมหอมบกหูด บกหูดออกกำลังออกหน่อย หอมเลย ผักอีตูน้ำ อืมทำมือตายแล้ว อืม อืม ครับครับขอบคุณครับจับไปเลยครับ